ในคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการรับหางปีศาจน้ำแข็งกันนะครับ โดยเจ้าหางตัวนี้จะมีชื่อว่า Frozen Demon Tail นั่นเองครับ เมื่อเราใส่แล้วจะเป็นหางออกมาแบบนี้นะครับทุกคน นี่ครับ หางปีศาจน้ำแข็ง และ map ที่เราจะเข้าไปรับชิ้นนี้กันนะครับ จะเป็น map Chest Hero Simulator นั่นเอง เมื่อทุกคนเข้ามาใน map แล้วนะครับ ให้คลิกที่คำว่า Free UGC สำหรับหางตัวนี้จะแจกทั้งหมด 2,500 ชิ้นนะครับ ให้เราเนี่ยทำการเคลียร์ quest ทั้ง 4 ข้อ ในข้อแรกเนี่ยเราจะต้องเล่นใน map นี้ให้ครบ 120 นาที และข้อที่2นะครับ เราจะต้องไปสุ่มสัตว์ขี่เนี่ยจำนวน 60 ตัว สำหรับข้อ3นะครับ เราจะต้องเปิดกล่องสมบัติเนี่ยจำนวน 6,000 กล่องด้วยกัน และข้อสุดท้ายนะครับ ต้องเอาชนะบอสใน dungeon เนี่ยทั้งหมด 60 ครั้ง ซึ่งการชนะบอสเนี่ยจะเป็นบอสระดับไหนก็ได้นะครับ จะนับหมดเลย และการเปิดสุ่มสัตว์ขี่นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาเปิดที่ร้านด้านหลังนี้นะครับ บริเวณนี้จะเป็นฟาร์มที่มีสัตว์ขี่อยู่ครับ ให้ทุกคนเนี่ยไปคุยกับคุณลุงได้เลย แล้วเราก็จะทำการกดสุ่มสัตว์ออกมานะครับ นี่ดูซิว่าได้ตัวอะไร โอ้โห ได้แมงมุมแดงนะครับทุกคน เราก็สุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ 60 ตัว หรือเพื่อนๆกด auto ก็ได้นะครับ เราก็จะทำการสุ่มไปเรื่อยๆเลย โอ้โห ได้ม้าดำแล้ว และการเปิดกล่องสมบัตินะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกที่กล่องด้านล่าง และเพื่อความรวดเร็วเนี่ย ทุกคนคลิกที่คำว่า auto ได้เลยนะครับ และให้เราเนี่ยกดสตาร์ท เกมก็จะเปิดกล่องแบบ auto นั่นเอง ถ้ามีอาวุธหรือว่าชุดเกราะชิ้นไหนที่ดีกว่าเดิมนะครับ เกมก็จะขึ้นมาให้เราสวมใส่นะครับทุกคน สำหรับการตะลุย dungeon นั้นนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยคลิกที่คำว่า auto fight ได้เลย และเลือก dungeon ที่เราจะเข้าไปลุยกันนะครับ อันนี้เราก็ลงตั้งแต่ dungeon level 1เลยนะครับ แต่ละ dungeon เนี่ยมีทั้งหมด 10 wave ด้วยกัน เลเวลสุดท้ายเราจะไปเจอบอสนะครับที่ wave 10 ให้เราทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน และ map Chest Hero เนี่ยจะแจก UGC ค่อนข้างบ่อยนะครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆมีเวลาเนี่ยเข้ามาเล่นกันได้เลยครับ แล้วเรากลับมาพบกันในคลิปต่อไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ